ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com สรุปสาระสำคัญ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 1. ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง คือข้าราชการในสังกัดหน่วยงานใด ก.สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา 2. จำนวนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองมีเท่าไร ตอบ 5-9 คน 3. คำสั่งทางการปกครองครอบคลุมถึงคำสั่งในข้อใด ตอบ 1. การสั่งการโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในเรื่องนั้นๆ 2. การอนุญาตโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในเรื่องนั้นๆ 3. การวินิจฉัยอุทธรณ์โดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในเรื่องนั้นๆ 4. การยกเว้นกรณีบังคับใช้นอกเหนือที่บัญญัติไว้ในพรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 นี้ใช้ตราเป็นกฎหมายลักษณะใด ตอบ พระราชกฤษฎีกา 5. ระเบียบกฎหมายฉบับใดที่กำหนดไว้ว่าเป็นระเบียบที่คณะรัฐมนตรีวางขึ้นไว้ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 ถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดระเบียบดังกล่าวก่อนที่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองมีผลบังคับใช้ ตอบ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการปฏิบัติราชการเพื่อประชาชนของหน่วยงานของรัฐ 6. การเพิกถอนคำสั่งทางการปกครองโดยเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ต้องกระทำภายในกี่วันนับแต่ได้รับรู้ถึงเหตุที่จะให้เพิกถอนคำสั่งทางการปกครองนั้น ตอบ 90 วัน 7. ผู้ใดในข้อต่อไปนี้ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่มีฐานะเป็นคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองโดยตำแหน่ง ตอบ ปลัดกระทรวงมหาดไทย 8. ข้อใดเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ตอบ การสอดส่องดูแลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพรบ การมีหนังสือเรียกให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นใดมาชี้แจงหรือแสดงความเห็นประกอบการพิจารณา การจัดทำรายงานเสนอคณะรัฐมนตรีตามความเหมาะสมเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติราชการทางการปกครอง 9. คำสั่งทางปกครองผู้มีอำนาจจัดทำคือ ตอบ เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในเรื่องนั้นๆ 10. การพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งทางการปกครองต้องพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในกี่วัน ตอบ 30 วัน 11. ผู้มีอำนาจในการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งทางการปกครองของหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ตอบ ผู้ว่าราชการจังหวัด 12. นายอำเภอมีอำนาจในการกำหนดค่าปรับทางการปกครองได้ในวงเงินเท่าใด ตอบ ไม่เกิน 10,000 บาทต่อวัน 13. พรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 ไม่ใช้บังคับกับหน่วยงานใด ตอบ 1. รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี 2. องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ วงเล็บ เช่น ตุลาการศาล รทน. 3. การพิจารณาของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง ในฐานะที่เป็นองค์กรทางการเมือง 4. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาล และการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี การบังคับคดี และการวางทรัพย์ 5. การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา 6. การดำเนินนโยบายการต่างประเทศ 7. ราชการทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักร 8. การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาตามป.วิอาญา 9. การดำเนินกิจการขององค์การศาสนา เช่น มหาเถรสมาคม 14. คำสั่งทางการปกครองอาจทำเป็นอะไรได้บ้าง ตอบ คำสั่งทางการปกครองทำได้3แบบคือ อาจทำเป็นหนังสือหรือวาจา หรือโดยการสื่อความหมายในรูปแบบอื่นก็ได้ แต่ต้องมีข้อความหรือเครื่องหมายที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้ กรณีที่คำสั่งทางการปกครองเป็นคำสั่งด้วยวาจา ถ้าผู้รับคำสั่งนั้นร้องขอและมีเหตุผลสมควรภายใน7วันนับแต่วันที่มีคำสั่ง เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งต้องยืนยันคำสั่งนั้นเป็นหนังสือ 15. กรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ระบุการยื่นอุทธรณ์หรือคำโต้แย้งหรือระยะเวลาสำหรับการอุทธรณ์หรือโต้แย้งไว้ และถ้าไม่มีการแจ้งใหม่ ระยะเวลาการอุทธรณ์ขยายเป็น ตอบ 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งทางการปกครองนั้น 16. เจ้าหน้าที่ห้ามทำการพิจารณาทางการปกครองในกรณีใด ตอบ ในคู่กรณีเอง เป็นคู่หมั้นของคู่กรณี เป็นเจ้าหนี้ของคู่กรณี เป็นญาติของคู่กรณี 17. วิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองคืออะไร ตอบ การเตรียมการและดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางการปกครอง หรือกฎและรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง 18. คำสั่งทางการปกครองหมายความว่าอย่างไร ตอบ การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลในการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว 19. การดำเนินการตรวจสอบการปฏิบัติราชการทางการปกครอง หน่วยงานหรือคณะดูแล ตอบ คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ประธาน1คน ผู้ทรงคุณวุฒิ 5-9 คน ประธานและผู้ทรงคุณวุฒิมาจากผู้เชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ และสังคมศาสตร์ ปสร ปมท เลขาธิการคณะ รมต. เลขาธิการกพ.เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา 20 การที่นายอำเภอสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งเป็นคำสั่งทางการปกครองหรือไม่ ตอบ เป็นคำสั่งทางการปกครอง 21 นายอำเภอสั่งสอบวินัยข้าราชการเป็นคำสั่งทางการปกครองหรือไม่ ตอบ เป็นคำสั่งทางการปกครอง 22 หลักเกณฑ์การดูคำสั่งเป็นคำสั่งทางการปกครองหรือไม่ มีหลักเกณฑ์อย่างไร ตอบ คำสั่งทางการปกครอง หมายถึงการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว เช่น การสั่งการอนุมัติ การอนุมัติ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง และการรับจดทะเบียน แต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎ ซึ่งกฎในที่นี้หมายถึงพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับ หรือบทบัญญัติอื่นที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไป โดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใด หรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะ จะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้น 23 คำสั่งทางการปกครองจะอุทธรณ์ไม่ได้ในกรณีใด ตอบ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 ไม่ใช้บังคับแก่ 1. รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี 2. องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ เช่น ตุลาการศาลรธน. 3. การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานนโยบายโดยตรง ในฐานะที่เป็นองค์กรทางการเมือง 4. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี การบังคับคดี และการวางทรัพย์ 5. การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา 6. การดำเนินนโยบายการต่างประเทศ 7. ราชการทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักร 8. การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาตามป.วิอาญา 9. การดำเนินกิจการขององค์การศาสนา เช่น มหาเถรสมาคม 24. พรบวิธีปฏิบัติทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 มีผลบังคับใช้เมื่อใด ตอบ 14 พฤษภาคม 2540 25. ใครเป็นผู้รักษาให้เป็นไปตามพรบวิธีปฏิบัติทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 ตอบ ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพรบนี้ 26 กรณีไม่เห็นด้วยกับคำสั่งทางการปกครองจะดำเนินการอย่างไร ตอบ อุทธรณ์ต่อผู้ออกคำสั่งใน 15 วัน ผู้ออกคำสั่งตอบใน 30 วัน หากเจ้าหน้าที่ไม่เห็นด้วย เสนอผู้มีอำนาจภายใน 30 วัน หากพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ผู้มีอำนาจขยายได้ 30 วัน ฝ่ายใดไม่พอใจ อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการร้องทุกข์ภายใน 90 วัน 27 การจัดซื้อจัดจ้างทุกชนิดเป็นคำสั่งทางการปกครองหรือไม่ คู่กรณีไม่พอใจจะสามารถอุทธรณ์คำสั่งได้หรือไม่ ตอบ เป็น อุทธรณ์ได้ 28 ระยะเวลานับอายุความตรงกับวันหยุดราชการจะทำอย่างไร วงเล็บ ม.64 ตอบ นับถึงวันถัดวันสุดท้ายที่ตรงกับวันหยุดราชการนั้น 29 การแจ้งคำสั่งทางการปกครองมีหลักเกณฑ์การแจ้งอย่างไร และจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือแจ้งด้วยวาจาได้หรือไม่ ตอบ ด้วยวาจา ด้วยหนังสือ โดยวิธีอื่นที่สามารถสื่อความหมายได้ 30 กรณีคำสั่งทางการปกครอง ถ้าขอเป็นลายลักษณ์อักษรจะต้องดำเนินการภายในกี่วัน ตอบ 7 วัน 31 พรบปฏิบัติราชการทางการปกครอง เกี่ยวข้องกรมการปกครองอย่างไร ตอบ กรมต้องดำเนินการตามพรบนี้ ปมท.เป็นกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง และระเบียบสร.ว่าด้วยการปฏิบัติงานบริการประชาชน 2532 โดยบังคับโดยพรบนี้ ซึ่งปค.มีการปฏิบัติงานที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบสร. 2532 เป็นจำนวนมาก 32 บุคคลใดมีอำนาจออกกฎกระทรวงและประกาศเพื่อปฏิบัติตามพรบนี้ ตอบ นายกรัฐมนตรี แนวข้อสอบ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง พุทธศักราช 2539 1. พรบนี้ใช้บังคับเมื่อใด ก. วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ข. 30 วันนับแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา ค. 90 วันนับแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา ง. 180 วันนับแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตอบ ง. มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 180 วันนับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป 2. พรบนี้ไม่ใช้บังคับแก่ข้อใด ก. คณะรัฐมนตรี ข. การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ ค. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาล ง. ถูกทุกข้อ ตอบ ง. มาตรา 4 พระราชบัญญัตินี้มีให้ใช้บังคับแก่ 1. รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี 2. องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ 3. การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง 4. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาพิพากษาคดี การบังคับคดี และการวางทรัพย์ 5. การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา 6. การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ 7. การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทหารหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธการร่วมกับทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักรจากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในประเทศ 8. การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญา 9. การดำเนินกิจการขององค์การศาสนา 3. การจะเว้นไม่ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับแก่การดำเนินกิจการใดจะต้องตราเป็นกฎหมายใดก.พระราชบัญญัติ ข.พระราชกำหนด ค.พระราชกฤษฎีกา ง.กฎกระทรวง ตอบ ค.การจะยกเว้นไม่ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับแก่การดำเนินกิจการใดหรือกับหน่วยงานใดนอกจากที่กำหนดไว้ในวรรคหนึ่งให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง 4. วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายถึงอะไรก.การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ข.เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางการปกครองหรือกฎค.รวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองง.ถูกทุกข้อ ตอบ ง.วิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองหมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎและรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ 5. การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางการปกครองหมายถึงอะไรก.วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองข.การพิจารณาทางปกครองค.คำสั่งทางปกครองง.การอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ตอบ ข.การพิจารณาทางปกครองหมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง 6. คำสั่งทางปกครองหมายถึงอะไรก.การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล ข.ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ค.
การอันที่จะกำหนดในกฎกระทรวง ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง คำสั่งทางปกครองหมายความว่า 1. การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว เช่น การสั่ง การอนุมัติ การวินิจฉัย การอนุญาต และการรับจดทะเบียน แต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎ 2. การอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง 7. ข้อใดหมายถึงคู่กรณี ก ผู้ยื่นคำขอ ข ผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง ค ผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง คู่กรณีหมายความว่าผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง เนื่องจากสิทธิของผู้นั้นจะถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครอง 8. ผู้ใดเป็นคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ก ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข ปลัดกระทรวงมหาดไทย ค เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง มาตรา 7 ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ประกอบด้วย ประธานกรรมการคนหนึ่ง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการ